สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับน้าวุฒิ diy นะฮะสำหรับคลิปนี้น้าวุฒิจะพามาเปลี่ยนเทอร์โมและฮีตเตอร์ของเจ้าตัวถังน้ำร้อนนะฮะ ถังน้ำร้อนใบนี้ที่น้าวุฒิ นำมาเป็นตัวอย่างก็คือ เทอร์โมอ่ะมันไม่ตัดครับผมพอเทอร์โมไม่ตัดมันทำให้ฮีตเตอร์ร้อนตลอดฮีตเตอร์ก็ทำงานหนักแล้วก็ขาดไป พอขาดไปแล้วปุ๊บเราก็มาใช้ แล้วก็เปิดไม่ติดและไม่ทำความร้อนนั่นเองนะครับผม ก่อนจะไปชมน้าวุฒิฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้น้าวุฒิทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ครับสำหรับถังต้มน้ำใบนี้นะครับก็จะมีอุปกรณ์ทำความร้อนอยู่ก็จะที่เรียกว่าฮีตเตอร์นะฮะ ก็จะเป็นเส้นขดกลมๆตัวนี้แหละครับผมที่เรียกว่าฮีตเตอร์แล้วก็จะมี เทอร์โมวัดอุณหภูมินะฮะวัดความร้อนของน้ำนะครับผม แล้วเรามาดูในส่วนของ ตัวปรับตั้งอุณหภูมิหรือการปรับตั้งอุณหภูมินะฮะตัวนี้ก็จะบอกไว้ว่า ปรับอุณหภูมิความร้อนที่เท่าไหร่ให้น้ำมันร้อนเท่าไหร่กี่องศาและอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นสวิตช์ปิดเปิดด้วยนะฮะ สามารถทำความร้อนได้ตั้งแต่30องศาถึง110องศานะครับผม แล้วมาดูในส่วนของเจ้าตัวเทอร์โมตัวใหม่ที่น้าวุฒิได้เตรียมไว้นะฮะเพื่อที่จะทำคลิปให้เรานะครับผมให้เพื่อนๆได้ชมนะฮะ นี่ก็เป็นเทอร์โมสตัทนะฮะแล้วก็ มาดูในส่วนอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะฮะก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัวฮีตเตอร์นะครับฮีตเตอร์ทำความร้อนที่เรานำมาต้มน้ำนั่นแหละครับผมก็จะบอกไว้ใช้ไฟ220โวลต์ 3,200 วัตต์นะครับผม ครับก็เป็นอุปกรณ์สำคัญเลยนะฮะของ เจ้าตัวถังต้มนี้นะครับผม วิธีหรือขั้นตอนการเปลี่ยนก็จะมีอุปสรรคอยู่เล็กน้อยนะครับผมในเรื่องการขันนะครับผม ขันเจ้าตัวฮีตเตอร์ออกนะฮะ จริงๆอ่ะไอ้เจ้าตัวฮีตเตอร์เนี้ยก็ เดี๋ยวเรามาเปิดฝากันดูก่อนฝาใต้หม้อกันดูก่อนนะฮะว่าข้างในมันเป็นยังไงนะครับ เราก็ใช้ไขควงขันมันจะมี น็อตอยู่3ตัวนะฮะน็อตยึดฝาอยู่3ตัว เราก็ขันออกไปเลย เมื่อขันออกหมดแล้วเราก็มา เปิดดูนะฮะว่าข้างในมันเป็นยังไงนะครับผมหน้าตาข้างใน เปิดออกมาปุ๊บโอเค เดี๋ยวน้าวุฒิจะขยับก่อน ให้เพื่อนๆได้เห็นกันชัดๆนะครับ โอเคก็จะมีเจ้าตัวฮีตเตอร์นะฮะที่เป็นทองเหลืองนะครับ น็อตยึดก็จะตัวใหญ่หน่อยที่น้าวุฒิบอกว่ามันเป็นอุปสรรค คือพื้นที่ใต้หม้อมันแคบนะฮะเราจะเอา ประแจตัวอื่น ด้ามมันก็ขวางนะครับผม แล้วก็ขันลำบากเงี้ยฮะคือพื้นที่มันมีจำกัด โอเคนะที่นี้เดี๋ยวน้าวุฒิพาไปทำที่ขันก่อนแล้วกันเนาะ ครับเราก็มาอยู่ หน้างาน ทำที่ขันกันนะฮะ <laughs> ตัวนี้ก็ทำขึ้นมาเองนะครับผมเราก็ใช้เจ้าตัวน็อตทองเหลืองนะฮะ น็อตทองเหลืองที่ขันยึดฮีตเตอร์มาเป็นแบบอย่างแล้วก็จะมี เหล็กฉากที่เรา ตัดไว้ นะฮะ2ตัวมาเข้ามุมนะครับผม ก็คือเข้ามุมของเจ้าตัวน็อตตัวเมียนี่แหละครับ พอมาเข้ามุมไปแล้วปุ๊บ โอเคจะอยู่ในรูปแบบนี้แล้วก็ เหล็กแผ่นชิ้นนี้แล้วก็มาประกบด้านบนนะครับ ประกบด้านบนแล้วก็ ทำการเชื่อมยึดหรือเชื่อมติดนะครับผม ลักษณะ เหล็กท่อตัวเนี้ยโอเคมาเชื่อมในแนวนี้แล้วก็ ด้ามขันแล้วก็มาเสียบเข้าโอเคนะครับผมเสียบเข้าเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะได้จับ ประแจตัวนี้แล้วก็หมุนนะครับผมแล้วก็หมุนออกนะฮะ คือบางทีมันแน่นนะครับผมมันแน่นแล้วพื้นที่มันแคบอย่างเงี้ยฮะพื้นที่มันมีจำกัดโอเคเดี๋ยวน้าวุฒิขออนุญาตเชื่อมก่อนนะฮะ ครับก็ตัดกลับมาเมื่อเราเชื่อมเสร็จแล้วก็จะออกมาในรูปแบบนี้นะครับผม ก็จะเสียบเข้าในน็อตของตัวเมียทองเหลืองตัวนี้นะฮะแล้วก็จะมีด้ามจับที่สอดเข้าไปในรูแท่งเนี่ยฮะเวลาเราหมุนก็จะได้สะดวกหน่อยในพื้นที่แคบนะฮะจริงๆเราก็เอา ประแจเลื่อนตัวใหญ่ๆก็ได้นะครับมาหมุนแต่ว่ามันก็อาจจะไม่สะดวกนะฮะ โอเค ตัดมาในจุด เดิมนะฮะที่เราทำค้างไว้นะครับผม ก็ตัวนี้ฮีตเตอร์เดิมเราก็ถอดขั้วออกนะครับถอดขั้ว ออกทั้งสองด้านนะครับขั้วไฟเพราะว่า อย่างน้อยฮีตเตอร์ตัวเดิมมันก็เสียไปแล้วนะครับผมก็ถอดขั้วไฟออกแล้วก็ สังเกตนิดนึงนะฮะสังเกตสายไฟเข้าออกนะครับผมเวลาเราเปิดเข้ามา บางคนเราไม่รู้นะฮะว่า สายไฟตรงไหนอะไรเป็นยังไง อ่านวงจรไฟไม่ออกโอเคแล้วก็ดูจริงๆมันก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับผม ก็ โอเคเราก็ถอดออกถอดสายไฟเราออกนะฮะถอดขั้วทั้งสองขั้วของฮีตเตอร์แล้วก็จะมีสายกาวนะฮะไอ้ที่เป็นน็อตขันสายกาวที่ติดกับโครงแล้วก็จะมี ในส่วนของ สายนะฮะสายวัดอุณหภูมินะครับ ตัวนี้ก็ขันออกไปเลยนะฮะ ว่าไหนๆเทอร์โมมันก็เสียไปแล้วแล้วก็ไม่ตัดแล้วครับจ่ายไฟอย่างเดียว เลยทำให้ฮีตเตอร์ ทำงานตลอดแล้วก็ตัดแล้วก็ขาดไปนะฮะ อ่ะ โอเค วิธีถอดตัวนี้ก็ดึงออกมาเลยครับดึง ตัวหมุนออกมาแล้วก็จะมีน็อตอยู่2ตัวนะฮะน็อตขันยึด ตัวนี้ก็ถอดออก นะฮะรื้อออกเลย และในส่วนของเจ้าตัวสายเทอร์โมนะฮะเราก็ตัดออกไปนะครับผม ก็เวลารื้อเราจะได้รื้อออก แบบง่ายๆนะครับผม แล้วสังเกตดูด้านข้างก็จะมีตัวยึดหรือตัวเก็บสายเทอร์โมนะครับผม นี่ฮะแล้วก็จะมีเจ้าตัวน็อตอุด เกลียวอุดรู บริเวณ ฮีเตอร์นะครับผม ก็เป็นรูสำหรับ สอดสายเทอร์โมนะฮะถอดเจ้าตัวแท่งเทอร์โมเข้าไปในตัวหม้อนะครับผมแล้วก็ เกลียวตัวนี้จะเป็นลูกยางจะมีลูกยางเวลาเราขันอัดเข้ามันจะแน่นเต็มพื้นที่ไม่ให้น้ำรั่วหรือหยดนะฮะ โอเคตัวนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ที่เรา ได้ทำขึ้นมานะฮะที่ณวุฒิ พาเราไปทำขึ้นมาก็จะเป็นประแจที่ขันเนี่ยฮะ ก็จะมาขันในลักษณะนี้ สังเกตดูพื้นที่นะครับพื้นที่ก็จะแคบๆหน่อยอย่างเงี้ยฮะ เวลาเราใช้ประแจตัวอื่น อย่างเช่นประแจอย่างที่ณวุฒิบอกประแจเลื่อนหรืออุปกรณ์ตัวอื่นด้ามมันก็จะติดขอบหม้อนะฮะ โอเคตัวนี้เราก็ขันออกมา โอเคหลุดแล้วครับผม เจ้าตัวฮีตเตอร์ก็หลุดออกมาแล้วนะ แล้วเรามาดูฮีตเตอร์เจ้าตัวฮีตเตอร์ตัวใหม่นะ ครับเจ้าตัวฮีตเตอร์ตัวใหม่นี้ก็จะขันออกมาดูก็จะมีลูกยางนะฮะลูกยาง กันน้ำรั่วซึมนะฮะ เวลาใส่ ให้เราใส่ ฝั่งที่เราใส่น้ำนะครับผม เราใส่ลูกยางฝั่งที่เราใส่น้ำเพื่ออะไรเพื่อว่า เวลาเราทำการขันนะครับเวลาสมมุติว่าเราเอาลูกยางมาไว้ก่อนเจ้าน็อตตัวเมียนะฮะ เวลาเราขันลูกยางมันจะเกิดการฉีกขาดนั่นเองนะครับผม ถ้าเราใส่ในฝั่งที่นวุฒิบอกก็คือฝั่งที่เราใส่น้ำตัวนี้ลูกยางก็จะอยู่กับที่ เวลาเราขัน อัดแน่นลูกยางก็จะบีบเข้ามาเต็มพื้นที่ไม่ให้น้ำรั่วซึมนะฮะ โอเคตัวนี้เราก็ประกอบฮีตเตอร์เข้าไปนะครับแล้วก็ ขันอัดน็อตเกลียวให้แน่นนะครับ โอเคครับเมื่อเราขันประกอบฮีตเตอร์แน่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะมาถึงขั้นตอนการ ประกอบเทอร์โบนะฮะเจ้าตัวเทอร์โมสตัทนะครับผม โอเครูปทรงแน่นหนานะฮะด้านในก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับผม ครับสำหรับเจ้าตัวเทอร์โมสตัทนวุฒิก็ได้อธิบายไปตั้งแต่ข้างต้นคลิปแล้วนะฮะ ก็ ปรับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่เท่าไหร่ สูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ก็คือต่ำสุดอยู่ที่30องศานะฮะอุณหภูมิการตัดต่อ แล้วก็ส่วน ความร้อนสูงสุดก็จะอยู่ที่110องศานะฮะ ซึ่งเทอร์โมตัวนี้ข้างต้นนวุฒิก็บอกไปว่ามัน เป็นสวิตช์ปิดเปิดด้วยนะครับผมเวลาเรา ปรับอุณหภูมิหรือว่าเวลาเราเปิดหม้อเนี่ยเราก็หมุน และตั้งอุณหภูมิไว้ที่เราต้องการนะฮะกี่องศาอย่างเงี้ยฮะ พอตั้งไว้แล้วโอเคมันก็ทำการต้ม ให้ได้อุณหภูมิน้ำ ตามที่เราตั้งไว้มันก็จะตัดนะฮะ เนี่ยฮะรูปแบบเจ้าตัวเทอร์โมนะครับผมสังเกตดูนิดนึงนะครับมันก็จะมี mark บอกว่าหมุนไปทางด้านไหน แล้วก็ mark ปิดก็จะเป็นขีดตัวนี้นะฮะ เวลาเราปิดก็หมุนเข้ามาในลักษณะ ตรงขีดนะครับ โอเคมาประกอบดูกันฮะ โอเค mark ปิดเปิดก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับผม สังเกตดูขีดนะ โอเคครับผม ส่วน เจ้าตัวแท่งเทอร์โมตัวนี้เราก็เสียบเข้าไปในรูนะฮะ ในรูของฮีตเตอร์นะครับ เพื่อที่จะให้มันอยู่ในฝั่ง ต้มน้ำนะครับผม แล้วหงายกลับมาดูนะฮะ ฝั่งต้มน้ำ ในส่วนตัวของฮีตเตอร์ก็จะมีรูที่เราสามารถเอาไว้เสียบ เจ้าตัวเทอร์โมวัดอุณหภูมินะฮะ จะไว้ตรงกลางหม้อเลยนะครับผม เสียบเจ้าตัวเทอร์โมแล้วก็จัดสายให้ดีนะครับผม เก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ ก็จัดสายให้เรียบร้อย พร้อมตรวจเช็คเจ้าตัวแท่งเทอร์โมอยู่ใน ปกติหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการยึด เจ้ารูสายเทอร์โมนะฮะ นี่ฮะก็จะเป็นน็อตแล้วก็จะมีลูกยางตัวสีดำๆนะฮะที่อยู่ตรง ระหว่างน็อตนะฮะ ตัวนี้เวลาเราขันน็อตเข้าไปโอเคเราขันน็อตเข้าไปตัวลูกยางก็จะอัดเต็มพื้นที่อย่างที่นวุฒิบอกนะฮะอัดเต็มพื้นที่รู เพื่อไม่ให้น้ำ มันรั่วลงมานะฮะรั่วออกมาในจุดนี้นะครับผม โอเคแล้วก็ขันเข้าให้แน่นนะฮะไอ้เจ้าตัวนี้นะฮะน็อตตัวนี้ พอขันแน่นปุ๊บลูกยางก็จะบีบตัวขยายตัวนะครับผม ครับเมื่อขันยึดในส่วนนี้เรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเรามาจัด ยึดสายหรือเก็บสายเทอร์โมให้เรียบร้อยนะฮะ สังเกตดูด้านข้างนะครับผมด้านข้างจะมีตัวเก็บสายนะฮะจะมีจุดเก็บไอ้สาย เทอร์โมนะครับผมไม่ให้ สายเนี้ย หลุดไปโดนในขั้วไฟหรือว่าจุดอื่นๆนะครับผม มิฉะนั้นแล้ว มันเป็นโลหะมันอาจเกิดการช็อตได้นะครับผมในเมื่อไปโดนขั้วไฟหรือขั้ว ต่างๆของระบบสายไฟนะครับผม โอเคขั้นตอนต่อไปเราก็มาประกอบสายนะฮะ ก็คือสายไฟ มีอยู่3เส้นก็คือจะเป็นเส้นกราวเส้นกราวก็คือเส้นสีเขียวนะฮะ ให้ขันเข้าตามเดิมคือขันเข้ากับเจ้าตัวน็อตหรือตัวเครื่องของตัว ถังต้มนะครับผม แล้วส่วนสาย neutral นะสาย neutral เราก็เอาเข้าขั้วฮีตเตอร์ไว้รอเลย นะครับผม สองขั้วเลือกขั้วหนึ่งนะครับ ก็สาย neutral ไว้รอเลยแล้วก็ส่วนสายลายก็คือสายไฟนั่นเองแล้วก็เอามาเข้าเจ้าตัวเทอร์โมนะฮะ เอาเข้าเจ้าตัวขาเสียบ เทอร์โมนะฮะ แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งมันก็จะเป็นขาออกไปฮีตเตอร์โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม นี่ก็เป็นขั้นตอนของการประกอบ สายไฟนะครับผม เนี่ยสายสีเขียวก็จะเป็นสายกาวอย่างที่น้าวุฒิบอกนะ ขันยึดเข้ากับตัวโครงหรือตัวเครื่องนะฮะตัวถัง เพื่อป้องกันการดูดหรือช็อตนะครับผม ครับก็จะประกอบยากนิดนึงนะฮะเพราะพื้นที่มันแคบ ต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสายนะฮะสายที่ออกจากเจ้าตัวเทอร์โมสตัทแล้วไปที่ฮีตเตอร์ เพื่อให้ครบวงจรนะครับผม สังเกตดูเวลาเราเปิดสวิตช์นะฮะเจ้าตัวเทอร์โมเนี่ยมันจะมี2สายก็คือสายไฟเข้าแล้วก็สายไฟออก เวลาเราเปิดสวิตช์ สายไฟไฟก็จะออกไปที่ฮีตเตอร์นะฮะซึ่ง ตัวฮีตเตอร์มี2ขั้วก็จะมีขั้วที่เราต่อ neutral ไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เมื่อเราเปิดสวิตช์มันก็จะทำงานครบวงจรฮีตเตอร์ก็จะทำงานนะฮะทำการต้มน้ำให้เดือด ตามอุณหภูมิที่เราตั้งไว้นะครับผม เมื่อเดือดตามอุณหภูมิที่เราตั้งไว้เทอร์โมตัวนี้ก็จะทำการ ตัดไฟนะฮะ ไม่ให้ไฟเข้าฮีตเตอร์ เพราะว่าอุณหภูมิ มันได้ตามที่เราตั้งแล้วครับผม ครับเมื่อประกอบสายไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการปิดฝาให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็มาทำการทดสอบดูนะครับผมโดยการใส่น้ำเข้าไปนะครับ แล้วทำการเปิดสวิตช์เทอร์โมเพื่อต้มน้ำนะครับ ครับก็ตัดมา ขั้นตอนของการ เติมน้ำหรือต้มนะฮะ น้าวุฒิก็ไปแอบเอาน้ำมาใส่เรียบร้อยแล้วนะฮะให้ใส่น้ำให้ท่วมฮีตเตอร์นะฮะ ในระดับนี้ฮะคือเราทดสอบก่อนนะฮะ ใส่น้ำให้ท่วมฮีตเตอร์ แล้วก็ทำการเปิดสวิตช์โอเคตอนนี้มันอยู่ในปกติปิดเราก็เปิดนะฮะ เปิดเลยโอเคเรียบร้อยเดี๋ยว รอให้มันต้มก่อนนะฮะ แล้วเรามาสังเกตดูเจ้าตัวฮีตเตอร์นะฮะเวลาต้มน้ำมันจะเกิดเป็น เขาเรียกอะไรเกิดเป็นไอความร้อนหรือว่าจับตัวเป็น ฟองนะฮะเป็นฟองอากาศนะฮะ สังเกตได้ว่าโอเค ฮีตเตอร์ตัวนี้ทำงานแล้วนะอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวรอดูนะครับผม กลับไปดูอีกรอบนะฮะว่าเจ้าตัวฮีตเตอร์เนี่ยฟองอากาศจับ เต็มแท่งหรือเปล่านะครับ โอเคลักษณะนี้นะฮะก็กำลังทำความร้อนอยู่นะฮะ สังเกตดูจะมีไอน้ำขึ้นแล้วก็ฟองอากาศจับรอบฮีตเตอร์นะครับ แล้วดูปากดูตรงบริเวณ ฝาหม้อหรือว่าบนหม้อก็จะมีไอน้ำเริ่มมีไอน้ำขึ้นนะฮะ ครับสำหรับคลิปนี้น้าวุฒิก็ได้พาเรามาเปลี่ยนเทอร์โบและฮีตเตอร์ของถังต้มเรียบร้อยนะฮะพร้อม test ระบบนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะฝากกดติดตามน้าวุฒิด้วยนะครับ